อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับพี่น้องครับนะ มีคนถามหายังต๊อกหลายพี่น้องว่าไปไสก็บ่เห็นถ่ายคลิปพี่น้อง มา มื้อนี้จะพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ แต่ข่าวว่าออกจากโรงพยาบาล จะไปสอบถามเบิ่งข่าวกัน ว่าย่างบ่ได้เลย นอนติดเตียงกันเลย ติดเตียงแล้วพี่น้อง บอกแล้วอย่ากินหลาย อย่ากินหลาย สามมื้อ สี่มื้อ ห้ามื้อ บ่เซา ข้าวบ่กิน กินแต่เหล้า บอกบ่ฟัง เป็นไงล่ะบาดนี้ ห้ามื้อแล้วว่าซั่น นอนอยู่โรงพยาบาล ย่างบ่ได้ว่าซั่น เป็นอะไรไปเบิ่งให้น้องไป ไปน้องไป ครับ สวัสดีครับ โอ้ หาว่าถามข่าว ถามข่าว ย่างบ่ได้ว่าติ
โอ้ย มันย่างบ่ได้มานี่ มัน
จักมื้อล่ะ
เตะต่อยมวยมาพุ้นได๋
ว่า ไปกินเหล้าเต้นหน้าฮ้านอยู่
ติดหมอนอยู่นี่แหละ
เนี่ยรถล้มบ่ล่ะ นี่เต้นหน้าฮ้าน กินเหล้ากินห้ามื้อหกมื้อมันต้องกินกูว่าตัว เก่ากับเลิก
เก่านี่เป็นหยังเดี๋ยวพาไปหาหมอ
หมอว่าจังได๋ โอ้ย
หมอว่าอันนี้มันแตกมันหัก
เนี่ย
แบบนี้ขามัน มันหัก มันกระดูกแตก กระดูกร้าว
กระดูกร้าว กระดูกแตก
กระดูกเคลื่อน
โอ้ กระดูกเคลื่อน
กระดูกหัวเข่า
เกิดจากหยัง
เพราะว่าจากการกระแทก
สานขาไว้มันไปไป
โอ้ย รถล้มแล้วกูว่านี่ รถล้มจักเทื่อรถเนี่ย
บ่ทันได้ล้มจักเทื่ออยู่
ล้มซะแล้วมันกูเห็นอยู่ แหกโค้งอยู่อันภูกระแตนั่นน่ะ แม่นบ่
บ่เด้
เว้ยแล้วจังได๋นี่ พากันจูงรถย่างมาล้มทับกัน งั้นว่าปั๊มเอากันอยู่ กับอันมาแต่ไสอ่ะ แม่นบ่ มื้องานนั่นน่ะ
<laughs>
จักอยู่ดอก แหกโค้งลงภูกระแตนั่น ลงไปให้หน้าคุณ
คืด คืด
บ่ต้องคืดหรอก เขามาบอกเบิดล่ะ นอนรถทับอยู่ว่าซั่น มันก็จะเข้าลงที่ว่า ทำก็บ่ได้ เจ้าเห็นอยู่ไปกับบักกันนั่น บักหยังเกาะ ที่มาหาจอนนี่ จอนนี่ไรนี้นั่น พากันไปกินเหล้า ลืมโค้งที่ภูกระแต มาซัดไปลงข้างหน้า มาแต่ว่าปั๊มเอากันเป็นตัว เขามาในงานนะ
เอา
น่ะ
อันนี้จื่อบ่ได้
กินบ่ได้ก็จะกินเนื้อธนาเจ้า กระดูกเคลื่อนนี่จะได้บัดนี้
เอาเปลือกแล้วได้ถอดออกแล้ว
ย่างได้อยู่วันจ้ะ กระดูกเคลื่อนซื่อ
ๆ ย่างแต่ ยังแต่เส้นยึดติ
อืม
ยังเจ็บร้อน
เอา
กูก็คือเงือกแท้เด้ว่ะ
ของมัน อัน
แต่ก็ เขาจะพาบำบัดตัวเนาะ
เออก็ พยายามอยู่นี่ล่ะ
ข้างเก่าแล้วตั่วเนาะ
ตาเคยเป็นบ่
อืม
ข้างขวา
ก็ว่าเก่าแล้วก็ว่านี่
หม้องเก่า
โอ้ย โลกคลิป
เทื่อนั้นก็ได้หอบขึ้น
ตะกี้มันคือจังบ่ได้เป็นหยัง มันขึ้นมาเองมันบ่ตะกี้
อืมขึ้นมาเองคันกิน
ตะกี้ว่าเป็นหยังเป็นมาเอง
มันจังกินเหล้ามันจังขึ้นมาเองน่ะ
เหล้า
กินเบียร์
อ้าว
กินเบียร์บาดนี้จังเสร็จแล้วบาดหนาวมันจะเป็นยามปีกายยามหนาวไอ้เนาะ
แม่นครับยามนี้ล่ะ
แม่นบ่เหรอ
เออถืออากาศเย็น มัน
ยามงานแคมป์นี่ล่ะไปงานแคมป์
เออ ยามหนาวนี่ล่ะ
ถืออากาศเย็นมันสิปวดมุบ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 ขึ้น
กูว่ามันเก่าเลยกูว่า
อาจสิแม่น
<laughs> ถือความเย็น เออย่างบ่ได้จักมื้อเลยนี่
ห่วยเป็นอาทิตย์แต่ดี
ตั้งแต่อัน
ตั้งแต่มาแต่วันนี้เกิด
แต่กินเหล้าอยู่บ้านเจ้าทวดพุ่นน่ะ
เออ
เปลี่ยนเลยแม่นบ่
เฮ้ย
หนาวเสร็จแล้วมันขึ้นติเนาะ
อืม
บ่ได้ไปไสเลยนอนอยู่จั่งซี้แหล้ว
นี่ตอกติดเตียงแล้วครับพี่น้องครับ
นั่งกินก็ยากเอาของนู้ยากปวด
ย่างบ่ได้เลยบ่
ย่าง
ขยี้ครั้งหนึง
ติ้งในทางเดียวอีกทางนึงติ้งบ่ได้ก็ตูดไปติ
ออกใส่ไม้ค้ำบ่ได้ติ
ใส่คำไหน
มันมีไม้ค้ำติ
ลากกระเสียมเดี๋ยวค้ำไป
บ่ว่าเนี่ยนี่ไหม
บ่มีติ
เอ้าโรงพยาบาลเขาบ่ให้มาติ
เออ
มันซื้อวะ
เออ
ถึงนี้เราค้ำตัวยังสิไปได้เนาะ
มีแต่ดามเสียมแม่นะค้ำไป
มันจักบาทเถอะ
จักบ่
จั่งว่าเดะ
ซื้อพี่ม่วนนี่
ลองเข้าไปเบิ่งในพิมูล
บ่แพงดอก ให้ต่อยไปซื้อให้ก็ได้ให้จะว่าเงินให้ ก็เลยขยำไปตัวขยเยกขยเยกไปตัวเนาะ
มีดามเสียมใหญ่ยัง <laughs> บ่ได้ค้ำไป
ครับบ่บัดนี้จื้อบ่บัดนี้
<laughs> จักสิว่าจั่งใดแล้ว
ยำกินเป็นตาย้านกูบอกแล้วยังก็ว่าแม่นรู้ตวน
เจ้าเจ็บมันก็สิอยากอีกคือเก่าติ
เออ
นั่นเดะ <laughs> บ่หลาบ
ให้มันเศร้าก่อนซะเนาะ เขาไปหาได้คนน่ะ
บ่ว่าเลย
มันกินคือเก่ามันบ่คือเก่าเดิ
ปีหน้าก็48ปีนี้ก็ 49ปีเตือนก็50โอ้ย
น่ะสิ 50แล้วจะกิน คือเก่ามันกินบ่ได้แล้วนี่นะครับพี่น้องยังต๊อกไปใช้บ่ได้ วันนี้ว่าจะพาไปสกล โทรหาว่าเรียบร้อยแล้วว่าซั่น ติดเตียงแล้วว่าซั่น นี่เบิ่งตีบ่ได้เลย
ตีไหนอยู่ตี
แต่ว่าถอดเฟือกแล้ววะ
เออ ถอดหมู่บ้านก่อน
อาดามมาให้ นั่นละ ชื่อไว้บัดนี้ว่าใส่มันจะสิ่งไรเอาเราเลยรถไม่ขี่แม่จะบัดคืน เอ๊ะนี่มันจ่าโทษว่าเอ้ยว่าซั่น ข้าวเรื่องว่าอยู่ผู้กระแตว่าจะเรียบร้อยว่าซั่น เลยโค้ง
ภาคไล่บ่
เนี่ยไปซื้อ ไม่ครับมันจักบาท
เอ้ยผมบ่จักเลย ซื้ออยู่ไส
อยู่นี่นะอุปกรณ์การแพทย์ตรงข้ามกับกสิกรธนาคารกสิกรไหม
โอ้กสิกรตรงข้ามกัน
นี่ ไอ้ร้านขายยามีอุปกรณ์การแพทย์วัตถุยางนี่รถเข็นโอ้เรื่องรถเข็นมาจะดีมาให้เว้ย เออเดือนไปตั้งเนาะ ที่บ้านนี่ บอกแล้ว งานเข้ม จะได้3 มื้อ 4 มื้อเนาะว่าท่านสวงอยู่ ไอ้พวกเที่ยวคนที่เที่ยวเกียงมันแต่ใจคนมาหากัน มันจะดีก็ไล่นี้
บักบ่เตอบ่เตียนบ่
เออ
สิมาหาเพิ่นมากินเหล้าอยู่หน้านี่
เออนั่นล่ะรถล่มเลยเด่น
ลมก่อนมาหอด
ถ้าอยู่มันมาฮอดขี่รถมันบินเอา
เอ้ยว่ารถทับกันอยู่ว่าซั่นมาลังกะยัน มันบางเราตาเหลือขึ้นว่าซั่น ผมเลยไปปั๊มมันว่า มันไล่ข่อยไปเอารถขึ้นเพิ่นว่ามาทุบเอากูไปเอารถพุ่นว่าซั่น อะไรยานรถตายเพิ่นว่า เออไปกันที่เขา เมาเลยครับ นะนี่แหละพี่น้องป้องไปสู่ทุกคนนี่นะยังต๊อก พักเพื่อนร่างกายสักวัน โอ้ปีใหม่บ่ได้เข้าเราหรอกบางส่ง หน้าหนาวที่ละบัดเข้าที่จะปวดอีกที่เนาะ เอาเข้าไว้ไว้ หาย หาอะไรกินตัว โอ้แต่มันคือคนเถอะ ห่างเบิดเพิ่นเบิ่ง รถนั่น ดูสิครับแห้งใช่ไหมตัวดังพร้อมแห้งวิดจัง
แต่ก็ยังขี่ได้
โอ้แข็งเอ้ย มึงก็นี่แข็ง
แข็งนี่เนาะ
ขี่ลงไปยาวใหญ่วันนั้นยางใหญ่ปานใดก็ยังพอลมอยู่ติอยู่ โอ้มันพอลมแหงโค้ง เรื่องโค้ง นะสำเร็จนะครับพี่น้องฟ้องไปสู่ทุกคนเดินทางก่อนสวัสดีชีวิตครับ